แต่ว่าเจ้านี่ถูกแปดแสนสี่เพิ่นจะมารำถวายนะคะ
อ้าวก็ขอเชิญพี่เชิญน้องเข้าทรงจิตใจไปร่วมรำถวายกับลูกกับหลาน
สวัสดีค่ะ เบิกทรัพย์นาคีมื้อนี้ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมื้อนี้สิพา เอฟ ซี มาเข้าสู่บรรยากาศวัดป่าโนนจำปานะคะมื้อนี้ยินข่าวว่าเพิ่นจะมาบวงสรวงกันนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วมีญาติโยมที่เพิ่นมาสักการะเพิ่นถือเป็นล้านเด้นะคะ มื้อนี้แอดก็บ่พลาดที่จะติดตามมาสืบหาสอหาว่าเป็นผู้ใดหน้าตาแบบใดเนาะค่ะ เพิ่นได้ตัวใดเพิ่นได้ตัวดีไปเพิ่นได้ต่องวดบ่ซั่นนะมื้อนี้ก็เลยพา เอฟ ซี ทุกท่านตามติดกระแสวัดป่าโนนจำปานะคะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีเพื่อจะได้เป็นกำลังใจและก็จะบ่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะคะ กสิพาเขาไปชมบรรยากาศภายในเนาะค่ะว่าเพิ่นบวงสรวงไปแล้วหรือยังหรือ จังใดแอดก็เพิ่งมาค่ะ มาติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ โอ้มีโชคมีลาภวัดปู่คำตาเฮานี่บ่แม่
จ้า
เจ็ดหนึ่งหกห้าเด้อค่ะแม่นี่
ฮะ
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังก่อนแม่
แล้วเพิ่นมาเฮ็ดอะไรแม่ก็บ่ได้เข้าใจนำเพิ่น
ถวายแก้บน โอ้ ไปแล้วพุ่นน่ะกำลัง กำลัง
ไอ้นักเข้ามาสัมภาษณ์นั่น
ฮะ
เลขเลขบอก
เออ
โอ้นี่บ่ผู้บันทึก
ต้องแต่ว่าน้ำเพิ่นครั้งเดียว
ค่ะกระโชกกับหมาเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
โอ้
ผู้เสือขาวๆลูกนั่นแหละผู้น้อยๆผู้ถือสามแสน
นี่บ่ค่ะผู้บันทึกบ่ โอ้เพิ่นถือสามแสนผู้เสียน้อยๆ
สาวหลานแม่นั่นหน้าปูเนี่ยหน้าปู
เอาหน้าปู
โอ้เพิ่นถือสามแสนได้บ่แม่
จ้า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 
โอ้ค่ะค่ะ มาเบิ่งผู้โชคดีที่เพิ่นถือสามแสนนะคะ
จ้า
งวดที่แล้ว
จ้าถือกหวยแล้วมาอั่นร่ำบวงสรวงถวายให้เพิ่น
ต้องต้องแก้เพิ่นเนาะ
ขอเพิ่นแล้วค่ะต้องมาแก้
ต้องแก้ให้เพิ่นค่ะแม่
จ้า
เพื่อมีตัวดีกลับขึ้นเมื่อเนาะเออ
ค่ะค่ะค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นก็ถูกหลายแสน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคุณแม่เพิ่นนะครับ
งวดนี้เอาไหม
แม่ถือกอัน
ถือกหลายก็เก่า
ถือกถือกสามแสนพุ่นบ่ค่ะ
จ้า
อ้าได้คักได้แน่เนาะค่ะ เอฟ ซี
ไปเลยค่ะพ่อเอา
ค่ะแม่เพิ่นถือกตั้งสามแสนนะคะเพิ่นก็เอานางรำมาแก้บนนะคะมื้อนี้
ครับ พอสามแล้วมันถึงแปดแสนสี่
อ่า
แปดแสนสี่ค่ะคุณพ่อโอ้ค่ะเว้า
เออ
ผู้ใดก็ค่ะ
เว้าผิดนะคะเด้อแอดเว้าผิด
แมน
แปดแสนสี่
แปดแสนสี่นี่ผู้เดียว
ผู้เดียว
รวมแล้วก็ที่แม่นล้านกว่าๆนี่หลายคนเกินสามสี่คน
โอ้ผู้เดียวแปดแสนกว่า
แปดแสนสี่
อ่าได้หลายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่าเพิ่นโชคเพิ่นหมานหลายเนาะค่ะ
แต่จังว่าเพิ่นเสียมาบนนั่นละนี่เพิ่นบนไว้แล้วเพิ่นสิมาว่า
โอ้เพิ่นจะแก้บนเนาะ
อ๋อเพิ่นมาแก้บนนะครับ
เออเพิ่นสิแก้บนเออเออเออว่าผิด
ค่ะ
วัดป่าโนนจำปาเด้อค่ะเด้อ
อืม
ที่วัดป่าโนนจำปานะครับคุณพ่อเพิ่นก็ได้ หลายแสนนะครับก็เกือบว่าเกือบล้านนะครับคันหลายคันหลายคนรวมกันก็เป็นล้านเนาะพ่อเนาะ
แม่น กลุ่มนี้ก็สิแม่นล้านกว่า
กลุ่มนี้ก็แม่นล้านกว่านะครับที่มาบวงสรวงมื้อนี้นะครับ
อื มค่ะค่ะ
แม่นแม่นถูกต้อง
เนาะ นะครับ
อันคนที่ถือแปดแสนกว่านี่เป็นพ่อเองหรือว่า
ก็เป็นคุณพ่อนะครับ
เป็นลูกสาว
ลูกสาวโอ้ลูกสาว
ลูกสาวคุณพ่อนะครับได้ตัวเลข
เพิ่นมาบ่ค่ะมื้อนี้
เดี๋ยวบ้านมาเนี่ยบ้านมาฮอดนี่ลูกสาวนี่
เพิ่นได้จั่งใดนี่คุณพ่อเว้าให้ฟังจักหน่อยแหน่
มาแต่นอน
เพิ่นได้จั่งใด
โอ้ย
อ๋อ
รถพ่อกับบ่ฮู้จักเห็นแต่เขาเจ้าเป็นเมฟซื้ออยู่เฮียนเพิ่นบ่เรียกมาว่าถือ
อ๋อ
พ่อกับบ่ฮู้จักพระเจ้าดอก
ครับ
ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจังใดน่ะ
แต่ว่าหั้นรู้ว่าได้อยู่ในวัดป่าโนนจำปานี่ล่ะแม่นบ่ครับ
นี่ล่ะรถ
หม้องนี้เลยแม่นบ่ครับโอ้นะครับ
แม่น
เด็ดๆเลยนะครับตัวเลข
ฮะ
แม่น
งวดที่แล้วนะครับเนาะ
ลูกสาวพ่อถือตั้งแปดแสนสี่นะคะ
เมื่อนี้อันหลวงพ่อ รองจังหวัดเพิ่นก็ว่าสิพาพ่อไปกุดแห่
อ๋อครับ
บาดนี้ทางนี้ได้นัดทางนี้ก่อน
ครับ
ก็เลย ก็เลยมาพี่ก่อนเอาพ่อเสียรถออกกันไปนี่
ครับผม
ค่ะค่ะ โอ้ผู้โชคดีเพิ่นก็โชคดีหลายเนาะค่ะเนาะกลุ่มนี้ถือล้านกว่านะคะ ตอนนี้ก็กำลังจัดงานเตรียมงานนะคะ
บวงสรวงนะครับพ่อปู่เพิ่นนะครับหลังจากได้รับโชคนะครับ ก็ถือว่าได้กัน หลายนะครับเป็นล้าน
งวดที่แล้วเพิ่นก็ถูกหวยแปดแสนสี่นะคะ มีเจ้าหนึ่งถูกสามแสนแต่ว่าเจ้านี่ถูกแปดแสนสี่เพิ่นจะมาร่ำถวายนะคะ
อ้าวก็ขอเชิญพี่เชิญน้องเข้าทรงจิตใจไปร่วมรับถวายกับลูกกับหลาน ผู้งามจังซี่ก็มีบ่ในโลกนี่ฮะ
โชคได้ลาภไปฝาก เอฟ ซี นะคะพี่เนาะค่ะ
ว่า
นี่เด้อค่ะเด้อผู้ที่เพิ่นถือแปดแสนสี่คุณพี่คะฝันดีบ่
มันมันย่องคือมันหายเนาะบัดนี้เนาะ
บ่ให้ละ
ฝันดี
ที่บนกับปู่กับย่าค่ะ
บ่ให้ให้ได้ตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
หายว่างาม
โอ้ค่ะ
เอาบาดนี้ลำให้แม่เราลำให้ฟังบาดนี้เอาแม่เอา
อันนี้เพิ่นบนกับปู่กับย่าเข้าไว้แล้วเด้อค่ะว่า
อ๋อเพิ่นบนกับปู่กับย่าเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์สาม
มีตัวใดแน่
ศูนย์สามกับหนึ่งสอง
ศูนย์สามหนึ่งสอง
อ๋อ
อะไรไม่รู้ไม่ได้ดู
หนึ่งเก้า
ศูนย์สามกับหนึ่งสองเนาะ
ค่ะมีศูนย์สามกับหนึ่งสองที่เจแล้วดึงไป
หนึ่งเก้า
เอาลำบังไฟพญานาคให้ปู่ให้ย่าเฮาฟังจักก่อนปิดท้ายรายการซะก่อน
ค่ะศูนย์สามกับหนึ่งสองเนาะที่เจเพิ่นดึงไปนะคะเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นได้ตั้งแปดแสนกว่านะคะ
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเพ็ญหรือว่าบุญ